สวัสดีครับ วันนี้ก็พามายาม ลอบดักปลานะครับ เป็นลอบดักปลาซื้อมาจาก Lazada นะครับ60 บาทนะครับ วันนี้ได้ปลา นี่ครับ โหปลานิล ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับไม่น่าเชื่อว่า ตัวงาประมาณนี้นะครับงาเล็กๆเนี่ยนะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับเนี่ยรูเล็กๆเนี่ยนะครับตัวปลานิลตัวไซส์ขนาดนี้จะเข้าไปได้นะครับดู ขนาดปลานิลนะครับตัวใหญ่มากนะครับผม ซื้อมา50 บาทนะครับผมซื้อแบบ8รูนะครับ กับ4รู4รูนี่พังไปแล้วนะครับสู้8รูไม่ได้นะครับดูครับตัวนี้น่าจะโลนึงพอดีนะครับปลานิล ครับก็ไซส์ ขนาดไซส์ตลาดเลยนะครับ นี้เลี้ยงมาเข้าปีที่2แล้วนะครับสำหรับปลานิล นะครับก็ได้ตัวประมาณ1โลนะครับเพราะว่า ไม่ได้ให้อาหารเต็มที่นะครับเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับนี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ